เราต้องทำให้เขาเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของการ สมมติว่าเราลงกลุ่มปลูกผักแล้วเราจะได้อะไร เป็นแบบอย่างให้เขาเห็นว่าเฮ้ยทำแล้วมันได้อะไรอย่างเงี้ยให้ทำให้เขาเห็นผลประโยชน์แล้วเขาจะตามมา สวัสดีค่ะ อุศนีกรจุแหววค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ N DO Fulltime ค่ะ กลุ่มวิสาหกิจของเราเนี่ยคือเริ่มต้นจากการใส่ใจสุขภาพของคนในชุมชนนะคะ และหมู่บ้านแหลมโพเนี่ยเป็นหมู่บ้านการเกษตรขนาดใหญ่ อาชีพหลักของคนในชุมชนก็คือการ ทำการเกษตรทำไร่ทำนาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรับจ้าง เพราะฉะนั้นชาวบ้านในแหลมโพเนี่ยจะคุ้นเคยกับการใช้สารเคมีเราก็จะพบว่าชาวบ้านเนี่ยมีสารพิษตกค้างอยู่ในเลือดที่สูง แล้วก็มีผู้ป่วยเป็นมะเร็งเพิ่มมากขึ้น ก็เลยอยากเอ้ยอยากเปลี่ยนแปลง งั้นมาชวนกันปลูกผักอินทรีย์ทานในครัวเรือนเหลือเราก็จำหน่าย ภายในจังหวัดพิษณุโลก กลุ่มวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์ N DO Fulltime ของเรานะคะ ดำเนินกิจการในเรื่องของการปลูกผักอินทรีย์ ใช้วัสดุที่เหลือใช้จากทางการเกษตรมาทำเป็นปุ๋ยหมัก เช่น ฟางข้าว ใบไม้แห้ง มูลสัตว์จากชาวบ้านที่เลี้ยงสัตว์ ก็จะส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้จากการปลูกผัก มีการจ้างแรงงานผลิต แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ผักที่เราส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกก็จะมีเป็นผักคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวผักสลัดจำหน่ายให้กลุ่มลูกค้าผู้รักสุขภาพ คุณหมอผู้ป่วย ผักของเราก็จะมีจำหน่ายที่ตลาดจีนใจท็อปเซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะ ผักปัง ที่เราส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูก ทำไมเราถึงปลูกผักปังก็เพราะว่าผักปังเนี่ยเป็นผักริมรั้วที่คนรุ่นใหม่มองไม่เห็นคุณค่าไม่รู้จัก นี้เราก็อยากเพิ่มมูลค่าของผักปัง โดยการนำผักปังมาแปรรูปเป็นบะหมี่ผักปังค่ะ กลุ่มวิสาหกิจเกษตรอินทรีย์ N DO Fulltime ของเรานะคะ ได้เข้าร่วมแข่งขันโครงการ เค บี โอ และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก เป็นตัวแทนไปแข่งระดับประเทศ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของประเทศค่ะ ผลความสำเร็จของกลุ่มนะคะ เพราะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน เช่นนะคะ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สอง สนับสนุนในเรื่องของพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกก็ส่งเสริมในเรื่องของงานวิจัยและคิดค้นสูตรทำบะหมี่ผักปัง สภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก สนับสนุนโรงเรือนปลูกผักอัจฉริยะให้กับกลุ่มเพื่อเพิ่มรอบการปลูกผักอินทรีย์ให้มากขึ้น ก็อยากจะฝากถึงผู้ที่อยากทำอินทรีย์นะคะ แค่มีความตั้งใจและลงมือทำเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ